สวัสดีค่ะ ฝนตกหนักมาก แต่อันนี้เพิ่งซาค่ะ เห็นนะคะ อันนี้เราถึงบริเวณงานแล้วค่ะ จ๋า จะซื้ออะไรกะละแม น่ากินทั้งนั้นเลย ซื้อเหรอเพนซื้อก็ซื้อเลยนะ อ๋อเขาต่อแถว ต่อแถวกันเหรอเนี่ย
ต่อแถว
ต่อแถว ต่อแถวด้วย
เรามีเลยใช่ไหมเพราะเราไม่รู้เราไม่รู้ ถือว่าไม่ผิด
กะละแมน่ากินมาก
นี่เขาบอกว่าอร่อยมาก
อร่อยใช่ไหม
เขาบอกอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแม่นุชไอดี แม่ดารณี วีนัทแม่วีนัท แม่สุนอ่าน แม่ตาอ่านภาษาอังกฤษคำหัวผิด ตอนนี้ถึงจังหวัดกาญแล้วนะคะ มากับรถตู้ เดี๋ยวฝากเพนซื้อดีกว่า ออกตังไปก่อนนะ เดี๋ยวเราไปคิดบนรถ
เอาทุกสีนะ
เอากะละแมสีดำไม่เอา
สีดำอย่างเดียว
เอาสีดำอย่างเดียว
ถุงร้อยหรือว่าเอาเอาเรา
เท่าไหร่นะเขาขายไงนะ
สามถุงร้อย
สามถุงร้อยมันมีกะละแมอย่างเดียวใช่ไหม
เอากี่ห่อ
สีอะไรอร่อยอ่ะ
สีดั้งเดิม อันนี้เอาใบเตย เตย
เอาเอาสีดำให้พี่ สองแล้วก็สีเขียวหนึ่ง เอาไปตังไปก่อน
ข้างหน้านู้นก็ได้เหรอ
อ้าวได้เหรอ เรานึกว่าต้องไปเข้าแถวเจ้าดังใช่ไหม อะไรนะ
ดังเจ้าดัง
เจ้าดังเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
กะละแมเขาย้อย
เขาย้อยเจ้าดังเลย
เพชรยั่งยืนเนาะเจ้าดัง
สีดำใช่ไหม
ดำดำสองแล้วก็เขียวหนึ่ง สามห่อร้อยนะใช่ไหมเอาไปก่อนเดี๋ยวพี่จ่าย
มีใบเตยมีโกโก้มีดั้งเดิม
โกโก้ไม่ค่อยชอบ ใบเตยลองดู
นี่มีคนคุย เนี่ยใบเตย
วันนี้ สวัสดีค่ะแม่ซินหมิงอยู่ที่ไหนคะ แม่ตุ่มแม่นวลสิ แม่นวลสวัสดีค่ะ ถึงบริเวณงานแล้วนะคะก็จะลงรถได้ นั่งเป็นชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวต้องไปดูเวทีว่าไม่รู้ป้ายจะตั้งได้หรือเปล่าค่ะ ป้ายก็เตรียมมาแล้ว โห อะไรนุ้ยซื้อแล้วเหรอ
ซื้อแล้วทั้งนั้น
อ๋อ แล้วหิ้วลงมาจากนี่ซื้อมาจากไหนเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยสีส้มเนี่ย
เนี่ย ซื้อมาจากวัดดอนหวายนุ้ย
ซื้อมาจากดอนหวายเอาแล้วทำไมไม่ไปในรถอ่ะ
นุ้ยจะมามาฝากน้องเอื้อย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใส่ให้พี่จาให้พี่จาก่อน เนี่ย ไม่ได้ยาวใช่มันอีกแบบนึงไอ้แบบ เนี่ยใช่ไอ้นนมันนั่น
โหปลาน่ากินจังเลย สวัสดีค่ะทั้งร้อยยี่สิบแปดคน ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์แนวนอนนะคะจะเอาไปลง YouTube ด้วยอะค่ะ ถ้าลง YouTube ภาพมันเต็มมันจะสวยนะคะ อันนี้ซื้อเสร็จหรือยัง ไปเดินต่อ
แล้วยังอ่ะนะ
ฮะใคร
แม่เอง
อ๋อยังซื้อไม่เสร็จ
เอาสูตรดั้งเดิม
น่ากินทั้งนั้นอะสูตรดั้งเดิมใช่ไหม
เนี่ยเขาเขาเพิ่งจะเสร็จจากงานวัดไร่ขิงมานี่มานี่แล้ว
ใครนะเสร็จจากงานอะไร
วัดไร่ขิงงานเนี่ย
อ๋อเหรอมาจากวัดไร่ขิงเหรอ
อันนี้ค่าเช่าที่วัดไร่ขิงแล้วเขาเช่าเป็นแสนเลย
อ๋อเหรอ ไม่
ที่ที่ออกทีวีอ่ะ
เป็นแสนนี่แต่ละล็อกหรือว่า
นี่แหละคือเป็นแสนเป็นล้าน
เอ๊ะล็อก
เป็นล้านหรือเป็น เป็นล้านเนาะเนี่ยยาวอย่างเงี้ย
โอ้ แล้วจะไปขายเท่าไหร่เนี่ย
เก้าวันเก้าวัน
เหรอเอาเก้าวันไปเสร็จแล้วใช่ไหมแม่ไป
ขายดี
อ๋อเจ้านี้เหรอชื่ออะไรอ่ะ กะละแมเขาย้อยเพชรยั่งยืน จะได้จำไว้
เขา อันนี้เขาไม่ยอมขายเขายังหัก
ตอนนี้มาอยู่ในร่มแล้ว
เขาบอกว่าเขาทำน้อยเขาไม่พอ
มีเต็นท์ กว่าจะไปถึงเวทีก็คงจะไกลเหมือนกันค่ะ
จริงเจ้าถิ่นก็อันนี้จะดีแล้ว เฮียบอกว่ารับทำไม ไม่เป็นไร
ฮะ
ยาก
จระเข้ย่าง โอ้โห ดูดิ
ไข่ไก่ค่ะไข่ไอ้มันเลย
โอ้ เอาอย่าไปไหนกันหมดเนี่ย ไม่ แล้ว กุ้งกับ ไปไหนอ่ะ เขาจะมาถูกไหมเนี่ย เวทีสงสัยอยู่นู่นนะมั้ง หรือยังไง ลองถามเขาดูดีกว่า อ่ะแม่ค้าดูน้องเวทีอยู่ตรงไหนคะเนี่ย เวทีอยู่ตรงไหนคะ เหรออ๋อขอบคุณ เอา
ต้องถามแม่ค้าดูอะค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะอ๋อไม่คิดว่าจะ อ๋ออยู่ตรงนี้เขาเดินไปถูก อ๋อ มันรออีกสองคน ใกล้เสร็จหรือยังไม่รู้
แล้วก็หาเราไม่เจอ
ใช่ใช่เดี๋ยวรอตรงนี้ค่ะ วันนี้ขอคนละหนึ่งแชร์นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ถึงงานแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังอยู่ที่จังหวัดกาญค่ะ แม่ที่เพิ่งเข้ามาใหม่
ของขายเยอะมาก
เนาะของขายเยอะแล้วงานใหญ่อ่ะ
ฝนพอแล้วนะตกแค่นี้พอนะไม่ตก
พอแล้ว เลิกตกได้แล้ว ถ้า ถ้าฝนหยุดเราจะได้ตั้งป้ายได้ไง
คนตั้งมาแล้วไอ้เดี๋ยวต้นต้นมาแล้วต้นมา
ต้นมาแล้วใช่ไหม โอ้โหแล้วป้ายก็มันก็ไกลอ่ะ
เออลองหาจบ
เดี๋ยวเราต้องไปดูเวทีก่อน
ต้องดูเวทีก่อนไม่ได้
เออ มันใกล้แล้วมันไม่ได้ถุงเดียวด้วยมันต้องหลายถุง
รถจอดตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ใช่ ไหนอะเขาอยู่ตรงไหนกันนะ
รถมันมาจอดข้างในไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่คนเขาไปซื้ออะไรกัน นุ้ยมองเห็นไหมอยู่ตรงไหนกัน เห็นไหมเขาเสร็จหรือยัง
เหลืออะไร ไปทางนี้หมดไม่ได้ทางนี้เดียว
เหรอ
ตลอด
อ๋อเขาไปเข้าห้องน้ำเหรอเวทีก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมอ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเวทีอยู่ไหนเอ่ยรู้ไหม
เขาบอกอยู่ทางนี้
เหรออย่างนี้นุ้ยนุ้ยรอได้ไหม
ไปแต่นี่เราไปไปข้างหลัง
นุ้ยรอเขาปะ มันต้องมีคนรอคนหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวไม่ได้ไปดูที่ตั้งตั้งป้ายก่อน
ไปเข้าอันนี้ไปเข้าห้องน้ำมาดาอันนี้ไปเข้าห้องน้ำ
ไม่จะไปเวทีไปทางนี้เหรอ
ข้างหน้ามันต้องอยู่ข้างหน้าเวที
แม่ดาดนตรีอยู่ตรงไหนคะ
อันนี้เขาไม่รู้เหมือนกันเขาบอกอยู่ตรงนี้เดินไปทางนี้เหรอเพิ่งมาเหรอคะ
เพิ่งมา ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งมาค่ะ
นั่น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 
เป็นแฟนคลับของลูกนันอ่ะ
อ้าวหมูแดง ฮะอ๋อแฟนคลับเหรอคะแม่ใหม่หรือเปล่า
เป็นแฟนคลับ ใหม่ๆก็มา มานานแต่ไม่เคยเข้าไปหาเขาเลย
เหรออ๋อต้องเข้านะตรงไหนแน่เนี่ย
ไม่รู้
ไม่อยู่ไหนอะเวทีอะ
อ๋อ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เดินไปเดินไปเยอะ
ไป
มุมนี้ก็เดินไป
อ่าไปต้องมันมันมันมาไม่ครบอ่ะ มันต้องรออีกเดินไปก่อนก็ได้เดี๋ยวพี่เดินไป เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวพี่เดินไปหมูแดงกลับกับพี่ใช่ไหม เอออย่าลืมนะมาหาพี่ด้วย จ้ะ แล้วหมูแดงจะไปไหนกันเนี่ย
เดินของกิน
จ้าไปเถอะไปเถอะ
มาแล้วไม่ดามาแล้วค่ะ
ไม่เอาจ้ะ
ไม่ดามาแล้วไป
อ่ะ เอาไปเวทีกัน อ๋อทะเล <laughs> หยุดเถอะฝนเอ้ย ยังไม่หยุดเลยเนี่ยมันจะตกอีกแล้วเนี่ย เอาอีกแล้วเดี๋ยวกางร่ม น้ำช่วยกางร่มให้หน่อยได้ไหมคะ มันกลัวมือถือ
ฮะ ไหนเซเว่น
ตรงไหนอะ เดี๋ยวเดินไปก่อน
นี่มันเปนี่ มันเป
โอ้ยลำบาก หมดสิทธิ์ตั้งป้ายแล้วล่ะ ตรงไหนกันแน่ตรงนี้เหรอ อ้าว ไปเวทีอยู่ไหนอะแพรเวทีอะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ เวทีอยู่ไหนอะสวัสดีค่ะ อ้าวเวทีอยู่นี่เหรอ อ่ะไป
แต่พี่จะลุยตรงนี้แช่ต้องอ้อมตรงนู้น
เวทีอยู่นี่ค่ะ ไปทางไหนดีอะพาไปหน่อย
มันน้ำตรงนั้น
อ้อมอ้อมไปหน่อยอ้อมไปหน่อย
ไปแล้ว
อ๋อนี่เวทีเหรอ แล้วเราเวทีตั้งหรือยัง
ยังยังยังไม่ยกค่ะนี่เดินมาทางนี้ตรงนั้นน้ำ
อ๋อเหรอ
ไอ้พวกเราอะจอกันนะ เปียกกันเลยอะ
หมดสิทธิ์ตั้งป้ายแล้วพี่ต้อยสวัสดีค่ะ พี่ต้อยมากับเอื้อยเปล่าเอื้อยอยู่ไหนอะเอื้อยอยู่ไหน อ๋อมีอ๋อมีมีที่หลบใช่ไหมแล้วจะไปไหนเนี่ย แล้วพี่ต้อยมารถใคร พี่ต้อยมารถใคร
ได้จัดรถไง
อ๋อมากับรถจัดใช่ไหม ไปทางไหนดี นู้นนั่นมีเต็นท์นะเปล่าอันนั้นเวทีอ่ะนะอ๋อเขายังไม่ยกขึ้น เอารอรอตรงนี้แหละ
ตอนมาฝนมันยังไม่ตก
อย่างนี้เราก็รอตรงนี้เนี่ย เพราะว่ามันตรงนั้นมันไม่มี ตรงนั้นน่ะ เพนเพนดูซิตรงนั้นมันมีร่มไหมตรงนั้นน่ะมอง มันมีร่มให้เราเข้าไปไหม มันเป็นเวทีเหรอ
หลังคาเวที
อ๋อหลังคา แล้วเราก็ต้องอยู่ตรงนี้แหละ
เหมือนกับ หลังคา โอ้ยกลงมั้ง
อ่ะลองเข้าไปดูดีกว่าแม่ไม่มีไม่มีร่มหรือไม่ต้องมาเดี๋ยวจะไปพี่จะเข้าไปเนี้ยรอตรงนี้ไง
ระวังนะคะน้ำเปียกไปทางนู้นลองอ้อม
จะเข้าไปป่ะ อ่าได้ เดี๋ยวเข้าไปดูเวทีก่อน โอ้ลำบากค่ะ โหดูทางสิคะเนี่ย สวัสดีค่ะภาพเสียงเป็นยังไงบ้างคะ ใช่ค่ะที่ที่ไหนฝนตกบ้างคะ โอ้โห น้ำนองเลยค่ะ แล้วจะยังไงล่ะเนี่ยน้ำมันท่วมค่ะ เนี่ยค่ะ โอ้โห ไม่รู้ว่าจะจะเล่นได้หรือเปล่าค่ะ โอ้ลำบากเหลือเกิน ฮะ เดินไม่ได้ เดินไม่ได้ค่ะ ภาพเสียงเป็นยังไงบ้างคะ สวัสดีค่ะทุกคน ยังหวั่นใจว่าจะเล่นได้หรือเปล่าคะ ว่าไม่มีแต่น้ำทั้งนั้นนะคะ ชัดมากเหรอคะ ขอบคุณค่ะ กทมก็ตกที่ไหนตกบ้างคะ สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ย ลำบากมากค่ะเนี่ย ดูแล้ว หวั่นใจว่าจะได้เล่นหรือเปล่าอะค่ะ แล้วเมื่อคืนตกอย่างนี้เปล่าคะ เมื่อคืนไม่ตกเหรอ คนเยอะไหมคะเมื่อคืน เนี่ยดูดิวันนี้จะเล่นได้ไหมเนี่ย ดูน้ำดิ แล้วคนดูอะ <laughs> นี่แฟนคลับน้องนันไง อะไรนะคะ ดูดิ เนี่ย คือประเด็นก็คือน้ำอะค่ะ น้ำแล้วคนจะนั่งยังไงกันน่ะ น้ำไม่ไหลใช่ไหมมันก็ขังอยู่อย่างเงี้ย โอ้ย ตกนานหรือยังคะ ฝนตกนานหรือยังคะ เป็นชั่วโมงแล้วมั้งคะ ลำบากแล้วทีนี้ ฮะ แล้วใครจะดูล่ะ <laughs> แต่เมื่อคืนคนคนแน่นทุกวัน ไม่กลัวน้ำกันเลยนะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาค่ะ ไปหลบฝนก่อน <laughs> อะไรนะคะ ไม่ยก ก็เนี่ยมาด้วยกันแฟนคลับ เดี๋ยวนี้เขาเรียกแฟนคลับแล้ว แม่ยกนี่แบบว่าลิเก อ๋อภาคใต้เรียกแม่ยก อันนี้สมัยใหม่ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาค่ะ ยังไม่รู้ว่าจะ เล่นนักร้องไม่มีปัญหา นักดนตรีไม่มีปัญหาไอ้พวกแม่แม่เนี่ย พวกแฟนคลับเนี่ยสิ จะนั่งยังไง <laughs> เดี๋ยวไปหาที่หลบกันค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพี่โลก ไม่มีฝนเหรอคะ อ่าฝนไปตกพิษโลกบ้าง อ้าว อันนี้ คนขายหายค่ะ โอ้ยทำไมต้องมาเป็นวันนี้เนาะ พอบอกว่าวันก่อนมันไม่มีฝนนะคะ คนเยอะด้วย เสียดายมากเลย เทวดาจ๋า ทำไมถึงทำแบบนี้ เขาบอกว่าที่สองสามคืนเนี่ยที่ คนเยอะฝนไม่ตกด้วยแล้วมาตกอะไรตอนนี้วันนี้นะ เซ็งเลยอ่ะ
บังเอิญเลย
โอ้ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ อ่าสวัสดีผู้ใหญ่สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
พ่อไปไหนอะ
พ่อไปให้อยู่ไปไหนพักที่รถแล้วค่ะ
ฮะ
ไปอยู่ที่รถแล้ว
อ๋อ แต่แม่แล้วยังไงกันเนี่ย
น้ำท่วมแอ่งอ่ะสวัสดีสวัสดีค่ะ
แหมแล้วผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ก็ล่อรองเท้าขาวไปเลย
มันก็จะไม่รู้
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันถ้ารู้ก็จะใส่อีแตะมานะเนี่ย
เออคงจะไม่เป็นอย่างเงี้ยนานแล้วแม่รถมันลงไม่ได้รถเอาลงไปวนไป
ผู้ใหญ่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราจะไปอยู่ตรงไหนกันเนี่ย
อยู่ตรงนี้แหละผู้ใหญ่
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่แม่มา
แม่แม่ไปหาที่นั่ง
มา
สงสัยแม่แม่โอ้โหแม่นี่ สุดยอดมากค่ะ นับถือนับถือน้ำใจเลย
เข้าไปรับแต่เช้าเลย
ใช่ ต้องเอาเทียบไปเชิญคนเนี้ย ถ้าไม่เทียบไปเชิญก็ไม่มาหรอก
เฮ้ยอย่า อย่าทำให้แบบลูกนี้แหนบอีก
ว่าเออโดนวันนั้นโดนเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะแสบไหมล่ะ
เหน็บเลย
เออ เขาบอกเขาคิดถึงลูกใช่ไหมแล้วลูกตอบว่า
บอกว่าแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้หนีไปไหนแม่มีอะไรมีภารกิจอย่ามาพูดเลย
เออ
อะไรนะ
คนนั่งนั่งรถเข็นมายังมาได้
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคนนั่งรถเข็นเขายังมาเลยแม่เป็นใครหรือเปล่า
เออเป็นยังไงล่ะเป็นยังไงล่ะแสบไหม คนนั่งรถรถเข็นยังมาได้อ่ะรู้สิ ไม่ธรรมดานะ
ยังจะมีเหน็บอีกนิดนิด
มีเหน็บมีเหน็บ แม่ก็เลยต้องมาวันนี้
แล้วมาดูดิฝนฟ้าตกเนี่ย
<laughs> ฮะ นั่นน่ะสิผู้ใหญ่มาเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย
เขาบอกว่าไปไปอยู่ไหนมา
<laughs> อ๋อ
อ๋อแม่ภารกิจเยอะ
เออ คนนั่งรถเข็นเขายังมากันเลย
แม่ดาสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มาจากขอนแก่นเลยหรือเปล่าฮะแม่พร
มาจากขอนแก่นพอดีพวกแม่ตุ๋มยังมายังออกมาไม่ได้จากโรงแรมมากันหกคนค่ะ
ขนาดเขาอยู่โรงแรมนี่เขายังออกมาไม่ได้เลย
ไม่ฝนตกหนักนะคะเมื่อคืน
ใช่หนักมากค่ะ มานานแล้วล่ะแต่ลงรถไม่ได้ นี่ไงแม่เพน เขาไม่เห็นนะ
เห็นแล้วกอด
เห็นแล้วเหรอ
กอดหน้าห้องน้ำ
คนมีบุญแม่ฝน แม่ฝนเลยตกอ๋อแม่รัฐาบอกคนมีบุญฝนถึงจะตก
บุญใหญ่เกิน
เหรออย่าอย่าเพิ่งมีบุญตอนนี้ได้ปะ <laughs> มันวุ่นอย่างเงี้ยน้ำเจิงเลยหน้าเวทีอ่ะเข้าไม่ได้เลยอ่ะ ต้องอ้อมนั่นน่ะพวกเราอยู่ตรงนั้นน่ะต้องเยอะ ไปอ้อมไหมไปอ้อมไหม เดินไกลเหมือนกันนะ อยู่หลังเวทีอยู่ข้างเวทีนู่น
ไปไป ไปหาพวก
ไปหาพวกกันเถอะ
ไหนไหน
ตรงนั้นก็แฉะ
นู่นนู่นอยู่ข้างใน ไปไปหาพวกกัน
ไอ้เราก็บอกว่าเรามีเพื่อนของเพื่อนอยู่
ไปไหนกันคะแม่แม่ ห้องน้ำอยู่นู่น
เมื่อยมากเลยอ่ะมาเรานั่งก่อนแล้วเมื่อยอ่ะ
เข้าไปในนั้น ไป จะนั่งนี่เหรอ เข้าไปหาพวกไหม
ตรงนั้นก็เป็นแอ่งน้ำเหมือนอยู่เกาะอ่ะแบบว่า
เอาไปดูมาแล้วเหรอ
น้ำตกอ่ะมีน้ำล้อมรอบ
ไปดู ไปดูมาแล้วเหรอ
ก็อยู่นั่นแหละเดินออกมา
เอาอันนี้ <laughs> แสดงว่าอันนี้ดีฝ่า
เออ
เอาเอาเอามาอยู่ตรงนี้
ที่นี่ยังดีกว่าที่นู่นอ่ะ
เอาอย่างนั้นดีนะที่ผู้ใหญ่บอก
เออแม่นายบอกว่าผู้ใหญ่เดี๋ยวพอนะพอฝนหยุดนะให้ให้แม่บีบคอหนูนะ
ฮะ ฮะ
ก็กะน้ำล้อมรอบอะจุกก็จุกกันอยู่นั่นน่ะ
โอ้ยเขาบอกว่าสองสามวันนั้นคนเยอะ ฝนมันไม่ตกโอ้โหแล้ววันนี้
เห็นเขาไลฟ์สด
ใช่ไหมเสียดายมากเลยเขาบอกเดี๋ยวฝนหยุดแม่ค้าเขาบอกเดี๋ยวฝนหยุดก็คนมาเองแล้วน้ำแบบนี้
ไม่
ต้องถอดรองเท้า
ที่จริงอะตามหลักแล้วอะแม่ดามเขาน่าจะมาเอามาทำน้ำนะเนาะมันเจาะน้ำออกบ้าง
มีไหม โอ้แม่พงจันทร์จะซื้อรองเท้าบูทเลยเหรอโห ไม่ยอมแพ้
แม่จริงๆนะ
ฮะ
เนี่ยวงแตกกระจายพอฝนมาตอนแรกนั่งเต็ม
วงแตกอ่ะ
วงแตก เขาบอกแล้วพวกนักดนตรีพวกไอ้คอนวอยตรงนั้นบอกว่า เข้ามาอยู่ในเต็นท์เลยครับแม่
เหรอ
ทีนี้เข้าไปก็กระจุกน้ำฝนก็ตกก็ไหลไหล ไอ้ชาวเกาะก็เริ่มจะถอยกันแล้วเกาะก็ไม่อยู่แล้ว
อ๋อพายุเข้าเหรอคะแม่ยุพิน
น้ำล้นเกาะแล้ว
แม่ยุพินจะมาแล้วไม่ใช่เหรอคะ ลูกไปถึงไหนก็เย็นที่ถึงนะ โอ้อันนี้เย็นจนแฉะแล้วไม่ไหวค่ะ แม่
ไปแล้วไม่เหลือ
แม่ละพีบอก
หมดแล้วมั้ง
มันเย็นจนแฉะจนฉ่ำหมดแล้วค่ะ ตกหนักมากที่ไหนตกบ้างเดี๋ยวก็หยุดนะหยุดแล้วดูสิคะ เป็นแอ่งอย่างนั้นน่ะ ต้องซื้อรองเท้าอย่างแม่พงจันทร์บอกแล้ว แม่พงเขาบอกว่าต้องซื้อรองเท้าบูท
เราซื้อไอ้นี่เอาถุงนี่แหละใส่ถุงพลาสติกใส่
ฮะถอดรองเท้าลุยเลยไหม
เอาใส่ถุงพลาสติกแล้วก็มัดไว้
โอ้โหสุดยอดเลย แม่แม่นี่น่ารักมาก
ย้อนยุค
ใครใครลำวง
วันที่สิบ
อ๋อนึกว่าวันนี้จะลงลำ
ไม่ได้น้ำขัง
ในนั้นมีน้ำเหรอ
เห็นแม่ผู้ใหญ่ก็นึกถึงลำวงเก้ารอบทุกที <laughs> ปักตะไคร้แต่ปักหรือยัง มันไม่มีใครปักเลยได้เลย
แบบไม่อ่ะเราแรกเราจะจัด
ฮะ
ไม่ทันแล้ว
พิธี
<laughs> มันไม่มีใครจะปักได้เลยดูหน้าตาแต่ละคน
เราลูกคนสุดท้องนะเขาบอกให้
<laughs> <laughs> เมื่อกี้ว่าจะเดินไปถึงหน้าเวทีเดินไม่ได้
ไม่มีน้ำเหรอ
นี่ถ้าไม่ได้ใส่รองเท้าจะเดินเข้าไปนะเนี่ย
ถอดสิ
ไม่เอาแล้วก็จะถืออันไหนมือถือร่มไหนอีกมือจะถือกล้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวถือเดี๋ยวถือให้
ใช่ใช่
นี่นึกนึกถึงตอนไปเถินเลยนะ
ต้อง เออ
ใส่เสื้อกันฝนนะไปดูลูกอ่ะ ตอนเถินอ่ะ
ใช่ใช่
ไปเถินไปกันสี่ห้าคนอ่ะ โอ้โหไปขึ้นเถินฝนอย่างเงี้ยต้องหาไอ้เสื้อกันฝนกันเลยอ่ะ
ผู้ใหญ่แล้วอยู่ข้างในหลายคนไหม
หลายคนอยู่ค่ะ
อยู่ในเกาะเออเราอยู่บนบก <laughs> ดี
เนี่ยก็เนี่ยผู้ใหญ่สวัสดีค่ะสวัสดี
เราไม่ต้องเข้าไปในเกาะ เราอยู่ตรงนี้ก่อน
น้ำน้ำเป็น
เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ แหวนหรือเปล่าน่ะปิดหน้าปิดตามองไม่รู้ใครเป็นใคร
ออกมากินข้าวก็มีออกมากิน
อ่ะ โอ้โหแม่น้องแนน แม่น้องแนน ดูที่สุดยอดเลยอ่ะ แต่ละคนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเป็นยังไงชุ่มฉ่ำเลยนะ จะไปไหนกัน <laughs> แหมยังกับชุด พี ที อาร์ ชุด ไปหาซื้อรองเท้าแตะดีป่ะ
ซื้อรองเท้าบูทกันนะ
<laughs> ไม่ต้องบูทหรอแม่แตะนี่แหละแม่จะเอาบูทเลยเหรอ
หนังหมดเลย
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวมาฮะไปไหม
ซื้อรองเท้าแตะดีกว่า
อ่ะ มันใส่ไม่ได้หรอกแล้วรองเท้าเราจะไปกองไว้ไหนเราก็ต้องถือไปถือมา
ใส่
ใส่ถุงคอถุงเขาก็ใส่
โอเคปะ เอาใครจะไปซื้อรองเท้าแตะปะ
ไปไหนกัน
<laughs> สุดยอดแต่ยัง
ไปไหนไปไหน
ไปซื้อรองเท้าแตะ
อ๋อ เรียกว่าไปห้อง
เอ้ยลูกเอ้ย ดูแม่แม่ซะก่อน ไม่ยอมแพ้เลยอ่ะ แต่ที่แน่ๆป้ายตั้งไม่ได้ เพราะว่ามันไม่มีที่ตั้งแล้ว น้ำมันจองหมดแล้วที่ตั้ง เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ เดี๋ยวไปหารองเท้าแตะกันค่ะ